แกะทั้งหมด
อันนู้นก็แถมไม่ได้ขายเด้อ
ลูกแถมอยู่ไหน
แถมเอาไปเก็บรถเลยมานี่จะห่อให้มา ห่อใส่ถุงก่อนมา นะอันลูกแถมเอามานี่
ทุเรียนสุกตอนนี้มีเต็มร้านเลยนะแต่ว่า ลูกมันไม่โตนะ
มีลูกนี้แข็งอยู่เดียว
ลูกโตมันจะ
ถ่ายรูปได้ไหม
ถ่ายอ๋อมาเดี๋ยวมาอยู่ในวิดีโอนี้
มีลูกนี้ที่แข็งนะ
อันนี้แกะศรีสะเกษก่อน เดี๋ยวมีลูกค้ามาจาก สมุทรอะไรนะ
หมุดประการค่ะ
สมุทรปราการ มาเพื่อมาซื้อทุเรียน
ดูตลอดเมื่อไหร่จะมีโอกาส
แล้วไปสุรินทร์พอดีเลยเหรอผ่านเหรอ
ไปบ้านแฟน
อ๋อผ่านพอดีเลยมาแวะ ซื้อซะฉ่ำเลย
ได้ สุกพร้อมกันไหม
พร้อมทานค่ะ
เหมือนกันค่ะ
กันเหมือนกันกับตัวนี้ใช่ไหมคะ ใจตอนไลฟ์นี่แหละ สวยมาก
สวยยังไงอะ
แต่อเล็กขอ ทุเรียนนี่แหละ
อ๋อทุเรียนสวย
ใจดี
อันนั้นมันไม่ค่อยหวานนะลูกค้า ลูกค้า มากินอันนี้อันนั้นมันเป็นภูอะไรนะภูด้อย ถ้าเรื่องสวยนี่ตัดออกไปก่อน ลูกค้าน่าจะชอบสไตล์ เจ๊มดพูดชัดเจนหรือเปล่า พูดชัดเจนหรือเปล่า ไม่น่าจะเกี่ยวกับความสวยหรอกเพราะว่าถ้าเรื่องความสวยเจ๊มดนี่น่าจะมีนะแต่น้อย มีน้อย
ลูกค้าแกะรวมไหม
แกะรวมไหมคะแกะเป็นถาดใหญ่เลยไหม
เดี๋ยวแม่จะไปฝาก
แต่ถ้าเรื่องความชัดเจนนี่มีเยอะ ชัดเจนมาก เดี๋ยวจะให้ทำคลิป
มันจะ
ของลูกค้าแกะแยกแกะรวมคะ
อะไรนะ
แกะแยกแกะรวมคะ
รวมอ๋อแยกเป็นอันๆจะได้รู้ว่าลูกไหนมันอร่อย
อร่อยไหมลูกนั้น
ได้ค่ะ
ตอนนี้ของเราขายหมอนทองภูเขาไฟแต่ถ้าลูกค้าอยากบริโภคจันทบุรีก็มีต้อนรับอยู่ มีเก็บไว้4 เข่ง เพราะว่าตอนนั้นเอามาส่ง ไปห้าง มันก็ยังมีอยู่ก็เลยบ่มไว้ ก็เริ่มทยอยสุกจันทบุรีเนื้อมันเยอะ ลูกมันอ้วนแล้วมันสุกยาก
บนโต๊ะนี่ก็ศรีสะเกษหมดเลย
จะอาทิตย์หนึ่งแล้วยังไม่ได้สุกเลย
เหมือนกันค่ะตอนนี้มีแต่ศรีสะเกษค่ะใน
อันนี้มันศรีสะเกษ
นี่ศรีสะเกษค่ะ
ร้าน
ศรีสะเกษถามว่าอร่อยกว่าที่อื่นไหมไม่ได้อร่อยกว่าแต่ ขายดีกว่าไหม
ต้องเอาลูกใหญ่
งั้นจองคิวไว้ก่อน เดี๋ยวไม่ได้คิวก็
แบบ เรียกอะไรอะแน่นนะคะประมาณไก่ฉีกอะค่ะ
อธิบายไก่ฉีกให้เราก่อน
ให้มันแข็งกรอบกรอบนอกนุ่มในนิดนึง
โอ้
ค่ะ
ไก่ฉีกคือทุเรียนที่ไม่สุกแต่ไม่ดิบ ถูกต้องนะ ถ้าถูกต้อง
หนูก็ซื้อรอบนั้นไปแล้วสองลูกใหญ่อาทิตย์ก่อน
โดนใจเลยถูกต้องเลย
เอาไปกรุงเทพต่อ
แม่นยำเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าคอไก่ฉีกให้มาเลยนะที่เราอ่ะ มาได้เลย
เอาลูกใหญ่ลูกนึงแล้วก็เอา หมอนทองที่ไม่ใส่ศรีสะเกษลูกนึง
ที่ไม่ใช่ศรีสะเกษ
ใช่กับศรีสะเกษอย่างละลูก
เราเรียกว่าหมอนทองธรรมดาพี่การของเรากลายเป็นหมอนทองธรรมดาไปซะแล้ว ศรีสะเกษคือหมอนทองอะไรอะ อะไรวะ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินไม่ธรรมดา <laughs> สงสัยลูกค้าชอบไอ้ตรงนี้แหละตรงที่จะมดพูดแบบเวอร์วังอลังการ action action over แต่ไม่ได้ขี้โม้นะลูกไหนเป็นลูกไหนแล้วทีนี้ตะเลิดเปิดเปิงแล้ว เดี๋ยวภูเนี้ย เป็นทุเรียนยุบนะเห็นไหม มันเป็นทุเรียนที่แก่เกินไปนี่ยุบนิดนึงเดี๋ยวเราหาเติมค่ะเดี๋ยวเราหาเติมให้นะ
อืมขอบคุณค่ะ
เอาลูกไหนดีล่ะนี่เติมให้ ชึบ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  ส่วนนี้เป็นสวนนาดำ
ข้างบนแล้วนั่นได้เอาอะไรปิดปากให้เต็มแล้ว
เพิ่งไลฟ์กันเมื่อคืนสุกแล้ว โอ้โหเนื้อดีจังวะ เนื้อดีจังวู้ อันนี้ยุบไม่ได้เอาออกนะเติมไปแล้วนะไม่ติกันนะคะไป เอาไปเคสนี้จบแล้วปิดก่อนเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์อันนู้นเคสนู้นนะ